รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
ข่าวดีนะคะ UNESCO ประกาศสงกรานต์ไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ นับว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่องค์การสหประชาชาติหรือ UNESCO ได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่สี่ค่ะโดยก่อนหน้านี้ UNESCO ก็ได้เคยประกาศขึ้นทะเบียนวัฒนธรรมไทยมาแล้ว โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โขนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นวดไทย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โนราของภาคใต้นะคะ และทั้งนี้รัฐบาลไทยพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนจากทั่วโลกที่จะเดินทางมาร่วมสัมผัสบรรยากาศและประสบการณ์สงกรานต์ในประเทศไทยและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีและรักษาประเพณีอันงดงามให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปค่ะ